นำของดีแต่ละตำบลใน 9 ตำบล 4 เทศบาล 112 หมู่บ้านที่บุคคลทั่วไปรู้จัก ผู้แต่งคำร้องทำนองประดิษฐ์ท่ารำนายเนติโครธไมตรีนายอภิชัยใจดีนายวิทยาโพชัยแสนและคุณครูโอสถบุตรบารสีข้าราชการบำนาญนางอริยาพัชระมเสนา นางสาวมยุราพรหมจูและนายศิริวัฒน์ขานไทยสงฆ์นายกฤษณะวงศ์มนตรีขับร้องโดยนางสาวกนกรนาเมืองรักโอกาสนี้ครับพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนำพาพี่น้องชาวโพชัย 9 ตำบล 4 เทศบาล 112 หมู่บ้านเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนางรำ500ชีวิตต้อนรับท่านดร.สุทิน คลังแสงครับพี่น้องครับ
เรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ ขออยากเป็นไปได้เรียนเชิญท่านภริยารัฐมนตรีเพิ่นร่วมรับน้ำกันเลยนะครับ นะครับ และก็มิสแกรนด์ลูกหลานชาวโพชัยนะครับ
ค่ะมิสแกรนด์ศรีสะเกษนะคะน้องเดียนากุลนัทค่ะ
สวัสดีครับร่วมกับมิสแกรนด์หมอลำไลซิ่งสตาร์ 2023 นางสาวกุลณัฐหงศรีเมืองน้องเดียนาครับ
ชวนมองตาจัน อรชรงามแห แต่มองผ้าขาวมา ก็สวยทั้งผู้มวยหลวงปู่ใหญ่น่าเลื่อมใส สวยแท้ คือสาวเชียงใหม่ สะอาดคนไทยสาวน้องตาไก่ ก็งามสะอาดคนไทยสาวน้องตาไก่ ก็งาม สายน้ำชีไหลหลั่งดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบเจ้างามคำข้างพระองค์ก็งามสาวบ่คำน่าชม อัคคำหรือจะเป็นพ่อสี สวยจริงนี่สาวชัยวารี หน้าหวานสาวดอนองก็น่าดู สวยเด่นงามรู้ลายผ้าตะคี ก็งามสวยเด่นงามรู้มอนขีดขึ้นชื่อ ลือชา ป เล่นเมืองโพชัยกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อของแท้ให้แน่ใจพอใช้ไกล บ่แพ้สิพาแม่ดอกชมสวนดอกแด้พี่ใจเอ่ยคันแม่นพี่ มาได้สิเอาไผให้แม่แย่งและแสงตะวัน ส่องฟ้าสิพาอายคอยเดินน้องขอเชิญอายเอ่ย อายเอ่ยน้องขอเชิญอายเอ่ย ไปเล่นเมืองพอใช้กับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อของแท้ให้แน่ใจ พอใช้ไกล บ่แพ้สิพาแม่ดอกชมสวนดอกแม่พี่ใจเอ่ยคันแม่นพี่ มาได้สิเอาไผให้แม่แย่งและแสงตะวัน ส่องฟ้าสิพาอายคอยเดินน้องขอเชิญอายเอ่ย อายเอ่ยน้องขอเชิญอายเอ่ย
กับพลังกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีโพชัยของเรากว่า 500 ชีวิตครับร่วมกับภริยาท่านดร.สุทินคลังแสงนะครับท่านชวีวรรณคลังแสง ท่านสจ.นราพรไวยนิยมพงศ์ภริยาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านดร.ณนิชาขามช่วงนะครับภริยาท่านดร.ฉลาดขามช่วงครับ และมิสแกรนด์ ลำหมอลำไลซิ่งสตาร์ 2023 ครับนางสาวกุลณัฐหงศรีเมืองน้องเดียนาลูกหลานคนเทศบาลตำบลชัยวารีของเรา
11 ประตูเมืองงาม
เชิญอ้ายเที่ยวร้อยเอ็ดครับ
เรื่องรามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเก บุญพเวทประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพระลานชัย ทุ่งกุลากว้างไกล ข้าวหอมมะลิไทยโลกลือชา และน้องอยากชวนอายมา เที่ยวที่เมืองร้อย ผู้สาวงามแท้เด้ อาย ว่าโอละโอละน้ออายเอ่ย ว่าโอละโอละน้ออายเอ่ยไผ บ่เคยมาเที่ยวเมืองร้อยเกิดมา ได้เลยมาเที่ยวเมืองร้อยเกิด สวยงามหลากล้ำสะดุดตา โสภาผู้สาวแก้มเปิดเงินอยากพาอายไปเที่ยวชม ของงดงามสมเด็จสูงใหญ่เจินเพลิน บึงพลานที่กว้างใหญ่เหลือเกินอยากพาอายเดินและคำแลงงามตา ไปไหว้พระวัดกลางมิ่งเมืองวัดบูรพาพิลามเลืองกราบขอพรก่อนลา ผู้สาวร้อยเอ็ดยังคอยเดินพาน้ำย้อยละคือเพลงเขาว่า ยังคอยอายให้ไม้มาหา สิคอยอายให้ไม้มาหาสาวทุ่งกุลาร้องไห้ ใจเดียวสิพาอายเที่ยวทะเลอีสาน เมื่อทางกำ ไปทางกำอีสานคำให้แวโอ้ยมาทางนี้ยามใดให้แวมาตกหลุมรักแท้ เด้ออายรับรองทางบ้านนอกของเอ้ยบ้านนอกบอนสาวสาเลือไกล20 อำเภองามหลายมาบังเอาได้ อำเภ เมืองผู้สาวหรือสาวสาเกษตรวิสัยงามตาและยิ้มหวานจริงใจ ผู้สาวปทุมรักคนงามจตุรพักษ์ที่มาแห่งแต่งามโพดหลายทวัดบุรีให้มาเบิ่งเด้ออายทวัดบุรีก็ให้มาเบิ่งเด้ออายอย่าหลงหำให้ละหำฮีหำ ผู้สาวพนมไพรใจมันสาวพลทองคือกันละเห็นเป็นตาอ่อนซ้อนผู้ชัยสาวแก้มอำทันน้องหอกแห่งงามให้อายมาเห็นก่อนสุวรรณภูมิสาวเสลภูมิน้ำพันอยากใจสะอ่อนละจนว่าหลงทาง ลังสวงพลสายอาสามาคนผู้งามอาลาทั้งสาวเอ๋ยวดีสีสมเด็จผู้สาวเชียงขวัญสาวเมืองจังหันบ่ปัวอาย ทุ่งเขาหลวงสาวอำเภอหนองฮี ทุ่งเขาหลวงทั้งสาวอำเภอหนองฮีฮักแท้อีหลีละบ่เป็นคนหลายใจ ลูกพ่อพระลานใจบ่หลายใจ อาย เคยทางนี้ ไปทางนี้ มีใจให้แม่อยากเป็นเคยทางนี้มีใจบอกแม่สาวร้อยเอ็ดฮักแท้ และอายอย่ามันสูงจันเทินไว้จันเทินหอวดใหญ่เป็นจุดหมายอยู่หน้าบึงพลานใจ มองนัดเจอ โอ้ยได้
ออนซอนโพชัยค่ะ โดยนางรำมากกว่า 500 ชีวิตนะคะ ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับเรียนเชิญพี่น้องนางรำครับ ขอทางท่านประธานในพิธีนะครับ และแขกผู้เกียรติด้านบนเวทีบัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วครับกระผมขออนุญาตเรียนเชิญพระท่านดรสุทินคลังแสง